น้องหวัดดีจ้า วันนี้อากาศดีจ้ะ นั่นนะอากาศเห็นไหมอากาศดีๆวันนี้เดี๋ยวจะพาไปสวนจะไปทำสวน จะซูม นี่จ้ะเห็นไหม บรรยากาศดีพาเดินไปสวนจ้ะวันนี้ มีลมอยู่แต่ว่าก็ไม่หนาว ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวได้เลยวันนี้จ้ะ อากาศดีจ้ะ มีตะวันด้วยเห็นไหม รอบข้าง อากาศวันนี้ดีกว่าเมื่อวานเลยแหละจ้ะ มีลมแต่ก็ไม่หนาว ใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียวอยู่ได้ไม่ต้องใส่ เสื้อกันหนงกันหนาวแหละแล้วจ้ะ อย่าเอาเม็ดผักมาหว่านพี่น้อง อยู่ในห้องนี่ลองหว่านดูมันจะได้กินไหมเพราะว่า ถ้าไม่ น้ำแข็งไม่ตกมันก็อาจจะได้กินจ้ะ ทำแปลงไว้เมื่อวานนิดนึงที่บอกนะจ๊ะนะ ทำแปลงไว้นิดนึงนี่ เมื่อกี้เพื่อนมาเก็บพริกให้เพื่อนไปจ้ะ จะรดน้ำด้วย อันนี้จ้ะฉันใช้น้ำมักฉันทำเอง น้ำมักน้ำจุลินทรีย์นะจ๊ะ ก็เด้อก็ เด้อ อากาศดีวันนี้จ้ะ เพราะว่าขากล้องมันไม่ค่อยดีก็จะล้ม ก็จะโง่ยนะ นี่จ้ะ น้ำจุลินทรีย์ฉันทำเอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะฉันทำมาสายที่ฉันปลูกอ่ะเนี่ยจ้ะทำเองเลยจ้ะ ดีมากเลยจ้ะพี่น้องไม่ต้องไปซื้อใครเสียตังค์หรอกทำง่ายด้วยดูใน YouTube ฉันก็ดูใน YouTube จะอยู่ได้เป็นปีเลยเลยจ้ะ นี่ แล้วฉันก็มาลด นี่ ฉันซื้อมาจากบ้านทางงานในพักที่ต้นปลูกนะจ๊ะซื้อมาจากบ้านนี่จ้ะพักทั้งหลายเลย มาดูกันว่ามีอะไรมั่ง เดี๋ยวดูปลูกน่ะดกดกจ้ะนี่แบบนี้เด้อนี่เธอจะซื้อนี่ ยี่ห้อนี่อย่างดีเลยอะไรมณีการอะไรเนี่ย ดกจริงๆ มีไหมมีไหม มีอยู่นี่นี่มีอยู่จ้ะจะลองดูนี่ อันนี้คะน้าจ้ะจะลองลงดูว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นจะลองดูเนาะ เอาอะไร เอาไม้ขีดมาเถอะมันจะได้นี่ นี่จ้ะ เอา ตะโกนคุยกันเนาะนี่ฉันกำลังจะลงอันนี้ แล้วตะโกนคุยกันนะเนาะพี่น้องเนาะงั้นมันไม่เห็น ขากล้องมันไม่ดีจ้ะ นี่อาจจะเห็นไก่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องโรยมากแล้วพี่น้องพอมันใหญ่แล้วเราก็แยกเอา พอมันใหญ่เราก็แยกเอาไม่ต้องไปโรยมากให้เปลืองเม็ดดอก ฉันแข็งแรงพ่อฉันไม่ต้องซื้อผักกินแล้วแกเอ้ยแกปลูกทุกอย่างพ่อฉันน่ะ ขยันแกพ่อแม่ฉันน่ะแกปลูกผักกินทุกอย่างเลย ทำเกลือทำไรกินได้พ่อแม่ฉันแต่ก่อนฉันช่วยพ่อแม่ฉันหุงเกลือน่ะจ้ะเขาเรียกหุงเกลือไปขูดขี้เกลือมาก็มาหุงน่ะจ้ะ หุงเกลือกินเอง สมัยก่อน พ่อแม่ฉันพาทำ เฉพาะกินปลูกยาลางยางละนิดยางละหน่อยก็พอกินพี่น้องไม่ต้องไปจำเป็นต้องปลูกมากมายแล้วเราปลูกกินเฉพาะครัวเรือน นี่เดี๋ยวจะเอาน้ำนี้ลดจักหน่อยจ้ะ น้ำไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยทำเด้อเข้าไปดูใน YouTube นะจ๊ะเขาบอก ใน YouTube นะเขามีบอกอยู่ ฉันก็ดูใน YouTube นี่แหละจ้ะ ทำตามเขาใน YouTube ก็จะมีบอก ซื้อไอ้ดินถุงแบบนี้มาจ้ะมาปลูกของ ปลูกผักปลูกไอ้ทุกอย่าง แต่ดินของมันไม่พอตั้งแต่ ก็ต้องซื้อดินมาผสม มันจะย้ายไอ้ ขึ้นช่ายจ้ะขึ้นช่าย จะใส่กระถางไว้เวลามัน ทำมันนี่จะกินจะได้เข้าบ้านเอาไว้กินจ้ะ อาจจะต้องตลาดมาผสมด้วยจ้ะพอดินของเองมันบางทีมันไม่มีวิตามินไม่มี อะไรล่ะ ไม่มีปุ๋ยมากพอที่จะนี่จ้ะเราต้องเอาผสมกันจ้ะ นี่ มันจะแยกแหละทีนี้จ้ะ ขยับกล้องไปเรื่อยเด้อจ้ะนี่ อาจจะลายตาจังหน่อยด้วยฉันขยับไปเรื่อยป่ะ ทำไมขยับมันก็ไม่เห็น นี่จ้ะ มันจะ อาจจะเห็นไก่สักหน่อยเด้อพี่น้องจะเป็นไม่เป็นไม่รู้ลองดู มันแน่นกระถางที่นี่ต้นมันน้อย มันขึ้นมาก็ไม่ขึ้นมันขึ้นแซมเข้ามาจ้ะ ทีนี้ก็เลยจะมาดึงออก อันไหนปลูกได้ก็จะเอาปลูกไหนปลูกไม่ได้ก็ทิ้งนะ มันขึ้นแซมมาจากไอ้กระถางไอ้ กระชีใบเลื่อยนะมันขึ้นแซมเข้ามาเต็มจากมันมาจากตรงไหนฉันไม่ได้ว่ามันจ้ะแซมจิ๋วก็ดิน เนี่ยต้นมันเป็นงี้จ้ะ มันจะลองย้ายดูนี่ จะลองย้ายใส่กระถางดูมันจะเป็นไหม พอไว้ในนี้มันแน่นเกินที่นี่กว่ามันจะพี่น้องอยู่ในนี้ร้อนตามบัดนี้ ร้อนร้อน พี่น้อง เอาแบบนี้แล้วผสมเอาเดี๋ยวมันพอมันรัดเราเองก็ค่อยมานี่ใหม่เนาะพอให้จะมันรัดเราเองค่อยมา ตบแต่งใหม่อีกนะ ให้จะมันรัดก่อน พอถ้าไว้ให้มันใหญ่กว่ามันจะแกน เอาไม่ต้องไปซื้อเขาไม่ต้องไปหาเขาพี่น้องเอ้ย นี่แค่นี้ก็พอให้แต่มันเป็นเถอะ นี่ก็พอกิน 4-5 ต้นนี่ให้แต่มันเป็น จริงๆก็พอกินจ้ะไม่ต้องกลัวไม่พอกินพอกินฝาก อย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ต้องไปปลูกมาก เดี๋ยวรดน้ำกันเลยจ้ะ นี่ใส่ฉันใส่น้ำจุลินทรีย์จ้ะ จุลินทรีย์เมื่อกี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเนี่ย บางทีฉันก็ทำฮอร์โมนไข่จ้ะ ฮอร์โมนไข่บ้างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง รสผสมกันจ้ะ เรียนรู้ไปทีละนิดทีละหน่อย พอยังคิดว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยฉันก็อยากปลูกนั่นปลูกนี่กะ หัดทำไปแต่ตรงนี้ว่ามันจะได้ผลไม่ได้ผลยังสตรอเบอรี่น่ะ ฉันลองทำดูว่ามันจะได้ผลไหมถ้าได้ผลฉันจะเอาไปทำเมืองไทยว่างั้น ก็เลยลองทำดูจ้ะ มันได้ผลฉันก็อยากจะเอาไปทำอยู่ชอบกินสตรอเบอรี่ด้วย เราขอไปเอาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องพาไปดูจ้ะถ้าไปลองน้ำให้ไปเอาน้ำจ้ะ พาไปดูตรง นี่จ้ะน้ำฉันมาเอาน้ำตรง ด้านหลังนี่จ้ะ นี่ น้ำที่ฉันเอาจ้ะ เอามาใส่แท่ง โอ้โอ้ นี่จ้ะ เอามา โอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ น้ำฝนจ้ะ เอามาจากแข่งตัวนี้แหละจ้ะที่ฉันลองน้ำฝนไว้นี่แหละแข่งตัวนี้ บรรยากาศดีดีวะนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยวันนี้ เขากำลังนู่นน่ะจ้ะ โอ้โอ้ เขากำลังไอ้ นั่นน่ะ ที่จะเดินไปน่ะเขากำลังตบแต่งกิ่งต้นผลไม้เขาจ้ะ พอไอ้ ทุกปีพอเขาเก็บเสร็จพอเขาเก็บเสร็จใบร่วงหมดตอนนี้มันใบมันร่วงหมดแล้วจ้ะเขาก็ตัดกิ่งเลยจ้ะตัดกิ่งเสร็จเขาก็ใส่ปุ๋ยจ้ะ ตัดเสร็จเขาก็ใส่ปุ๋ยกัน เห็นไหมพี่น้อง นี่แหละจ้ะ นี่แหละชีวิตประจำวันของฉันถ้าอากาศดีฉันจะมาอยู่เนี่ยจ้ะ รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักฉัน ทีนี้เขาบอกอากาศร้อนนี่ต้องรดน้ำให้หลายๆหน่อยจ้ะวันนี้มี20 กว่าองศาด้วยจ้ะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเนาะพี่น้อง เปลี่ยนแปลงจะไม่รู้จะใส่เสื้อผ้ายังไงไม่รู้จะเตรียมตัวยังไง ที่มันก็อยู่ๆกันหนาวเฉยพี่น้องเอ้ย วันนี้ใส่เสื้อแค่นี้ก็อยู่ได้ บางวันนี่ต้องใส่2 ซ้อน3 ซ้อนพี่น้อง ต้องใส่ฟางจักหน่อยพี่น้องเอาฟางลงมันกัน ชื้นเนาะเอาความชื้นมันช่วย ความชื้น ให้มัน เนี่ยใส่ฟางจังนิดเนาะพี่น้องเนาะ ฟางอันนี้มันแข็งจ้ะมันไม่เหมือนฟางขาวบ้านเองหรอกอันนี้มันฟางขาวไอ้ที่เขาทำขาวบ้าเล่น่ะจ้ะ เนี่ย ฟางขาวบ้าเล่น่ะมันแข็งมันไม่เหมือนฟางขาวบ้านเอง ฟางขาวบ้านเองมันนุ่มเด้ อันนี้เขาไม่ได้ไว้ให้งัวกินเนาะเขาไว้ปลูกเขาไว้รองพื้นให้งัวนอนจ้ะเขาไม่ได้ให้งัวกินหรอก เขามียาต่างหากเขาปลูกยาให้งัวกินแต่ว่าอันนี้เขาไว้รองพื้นให้งัวนอนเวลาหนาวหนาวหนานี่ ฉันก็ชอบทำเกษตรเหมือนกันแหละพี่น้อง ชอบปลูกผักปลูกนาง พ่อแม่พาทำมาจ้ะ นี่ฉันปลูกแล้วฉันก็เอานี่ลงแบบนี้จ้ะ เอาวางถมให้เวลาเองรดน้ำเนาะ รดน้ำเม็ดมันจะไม่กระเด็นด้วยทีหนึ่งก็รักษาความชื้นด้วยจ้ะนี่ ดูพริกด้วยสะอ้อนสะอ้อนแกถ้าว่ามันไม่เจอความเย็นสะก่อนได้กินตลอดเลยดกอัศจรรย์ นี่แหละพี่น้องลองเอาไปใช้เด้อจ้าไอ้ที่น้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยลองทำดูเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยทำง่ายง่ายลองทำเด้อนี่นะ ทำง่ายกินดอก เข้าไปดูใน YouTube นะจ้ะอยู่ได้เป็นปีเลยดิ ฉันทำมาเป็นปีแล้วจ้ะนี่ มันเราไม่ต้องไปซื้อไปหาไอ้ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยตามร้านนอกจากนี่แหละอันนี้ดีที่สุดเลยแหละ แมงเมืองก็ไม่มีเวลาฉันลดนะแมงเมืองก็ไม่มีได้ฉันไม่ได้ฉีดยาได้แต่พักฉันนะจ้ะก็ไม่มีแมงด้วยล่ะ แต่ว่ากินมันจะแรงนิดนึงแหละแต่กินแรงก็ยังว่าแหละกินแรงได้มันก็ไม่มีอันตรายก็เราดอกแป๊บ มันจะกินแรงเฉพาะตอนที่เราลดใหม่ๆแต่แหละ พอจะครึ่งชั่วโมงแล้วมันก็หายหมดแต่ว่าสำหรับแมลงนี่ดีมากเลยจ้ะ นะบรรยากาศพี่น้อง น้องจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดึงเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าจ้าหวัดดีจ้า อย่าลืมกดติดตาม สาวน้อย สาวน้อยบ้านนาหลานยาโมยเด้อจ้า ช่วยเป็นกำลังใจให้ได้ YouTube น้องใหม่จ้าหวัดดีจ้า